สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาชีววิทยาชั้นปีที่ 3 วันนี้พวกเรามานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง การเพาะเลี้ยงเมล็ดกล้วยไม้ ในสูตรอาหาร VW ที่ผสมผงถ่านกัมมันต์ 5 กรัมต่อลิตรค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเมล็ดกล้วยไม้ 1. ฝักกล้วยไม้ 1-2 ฝัก 2. ตะเกียงแอลกอฮอล์ 3. ที่คีบ 4. จานเพาะเลี้ยง 5. มีด 6. ตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ 7. ตะแกรง 8. ขวดแก้วขนาด 100 มิลลิลิตรพร้อมฝาปิด 9. ขวดที่ใส่แอลกอฮอล์และมีสำลีอยู่ 10. ผ้าเช็ดมือ 11. รองเท้าปลอดเชื้อ 12. เสื้อกาว 13. กระดาษทิชชู่ อาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเมล็ดกล้วยไม้ คือ อาหารสูตร VW ที่ผสมผงถ่านกัมมันต์ 5 กรัมต่อลิตร ขั้นตอนในการทำการทดลอง 1. นำฝักกล้วยไม้ไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วนำมาใส่เพจ 2. เตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ และพืชที่ใช้ในการปฏิบัติงานสำหรับการเพาะเลี้ยงเมล็ดกล้วยไม้ ให้อยู่ในสภาพปลอดเชื้อ 3. นำเมล็ดกล้วยไม้ไปไว้ในตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยที่ผู้ทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ใส่ชุดกาว และฉีดแอลกอฮอล์บริเวณตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และบริเวณมือ 4. จุดไฟที่ตะเกียงแอลกอฮอล์ นำเถาเพจมาลนไฟบริเวณที่เปิดและปิด นำเพจออกมา แล้วนำเพจมาลนไฟ 5. นำฝักกล้วยไม้ที่ได้ทำความสะอาดมาใส่เพจ แล้วนำฝักกล้วยไม้ไปจุ่มแอลกอฮอล์ และนำมารนไฟ 6. เมื่อทำการรนไฟเสร็จแล้ว นำฝักกล้วยไม้มาตัดบริเวณหัวและท้าย จากนั้นผ่าบริเวณกลางของฝักกล้วยไม้ เพื่อที่จะนำเอาเมล็ดกล้วยไม้ออกมา 7. เมื่อทำการเอาเมล็ดกล้วยไม้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาเพจ นำที่คีบและมีดไปจุ่มแอลกอฮอล์ รนไฟ แล้วพากลับไปวางไว้บนตะแกรง 8. หยิบมีดที่ได้รนไฟไว้ จากนั้นนำขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่มีสูตรอาหาร VW ผสมผงถ่านกัมมันต์ 5 กรัมต่อลิตร นำมารนไฟบริเวณฝาเปิด เมื่อเปิดฝา ลนอีกครั้ง ตั้งขวดให้เอียง โดยฝาขวดจะอยู่บริเวณด้านล่างมือที่จับมีด 9. เปิดฝาเพจ แล้วนำมีดมาย้ายเมล็ดกล้วยไม้ ใส่ลงไปในขวดอาหารที่เตรียมไว้ โดยใส่ให้อยู่เป็นกลุ่มก้อน ทำเช่นเดิมจนครบจำนวนที่ต้องการ 10. ติดป้ายแสดงรายละเอียด และเก็บรักษาเมล็ดกล้วยไม้ไว้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช สรุปผลการทดลอง การเพาะเลี้ยงเมล็ดกล้วยไม้จำนวน 12 ขวด สัปดาห์ที่ 1 ไม่มีการงอกของเมล็ดกล้วยไม้ และเกิดการคลอนเชื้อราหรือแบคทีเรียจำนวน 2 ขวด เหลือ 10 ขวด สัปดาห์ที่ 2 ไม่มีการงอกของเมล็ดกล้วยไม้ทั้ง 10 ขวดที่เหลือ และไม่เกิดการคลอนเชื้อราหรือแบคทีเรีย สัปดาห์ที่ 3 ไม่มีการงอกของเมล็ดกล้วยไม้จำนวน 10 ขวดที่เหลือ และไม่เกิดการคลอนเชื้อราหรือแบคทีเรีย สัปดาห์ที่ 4 ไม่มีการงอกของเมล็ดกล้วยไม้จำนวน 10 ขวดที่เหลือ และไม่เกิดการคลอนของเชื้อราหรือแบคทีเรีย พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ